คนบ่สวยก็ต้องแต่งให้มันสวย คนบ่มีคิ้วก็ยังเขียนคิ้วได้ ตื่นเช้ามาเนาะ ใส่ใจเจ้าของ พี่น้องเอ๋ย คนเฮาบ่มีผู้ใดเพอร์เฟกต์ ชีวิตบ่มีผู้ใดมีเพียบพร้อมมาตั้งแต่เกิดเนาะ เฮาก็เสริมเติมเอา อย่าสู่นั่งโทษแต่เจ้าของ อย่าสู่นั่งมองแต่คนอื่นนะคะ เกิดมาจากใดบ่สำคัญ ชีวิตเฮาเลือกที่จะเป็นได้ เฮ็ดได้ ย้อนโตเจ้าของ สวยได้เสยพุ้นน่ะเฮ้ยนะ เขียนบ่เป็นก็ฝึกเอา ฝึกจนได้ <laughs> โอ้ อยากได้น้อยได้ใหญ่ก็เขียนเอา บ่ท่อกันซ้ำ เห็นบ่ เอ้ย พี่น้องเอ๋ย